สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมจ่านกเช่นเคยนะครับพอดี วันนี้นะครับมาหา ลายแดงครับก็เลยได้ มาดูปลาหมอสีนะครับ ที่ว่าอยู่ในตู้รวมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าการคัดปลาหมอสีของผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นปลาหมอสีที่ผมคัดมานะครับ รอบนี้นะครับ ก็คือครั้งที่แล้วผม มาได้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วเอาไปอัดอาหารแป๊บเดียวหัวเขาขึ้นนะครับ รอบนี้เลยมาเอาใหม่ครับ ตู้เดิมนะครับ ก็ รอบนี้ก็มาเอาไป2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่ง เทคนิคที่ผมเลือกก็คือนะครับ เดี๋ยว ดูครีบหลังครับ ดูครีบหลังครีบหลังของผมจะ ไม่ให้ติด สีดำๆหรือเขาเรียกกิฟหรือว่าเขาเรียกมาร์กนะครับ จะไม่ให้ติดเลยนะครับ แต่ว่ามีตัวหนึ่งตอนนี้ ติดมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวสะอาดครับ เดี๋ยวผมจะ ไปถึงบ้านแล้วผมลงตู้ แล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า เขาจะ สวยไหมครับ หรือว่าเขาจะเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็อันนั้นเป็นตัวใหม่ของเรานะครับ อันนี้ที่เรา เลี้ยงได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ดูสภาพครับก็ เวลาผมเลือกปลานะผมจะเลือกตัวที่ หลังไม่ติดกิฟนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดกิฟก็แสดงว่า มัน โอกาสมันจะเป็น ตัวผู้เยอะกว่านะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มีกิฟมาครับ เดี๋ยว ผมจะ ติดกิฟมาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุนดูนะครับ พอขุนเสร็จถ้า เกิดเขาอ้วนเลยหรืออะไรดูท่อเพศ ถ้าเกิดเขาเป็นตัวเมียผมก็ จะโยนลงบ่อนะครับ ให้เขา ไม่ให้เขาโตนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทำสายต่อไปครับ อันนี้ก็เอาไว้ ทำเป็นลูกไล่ให้กับ ตัวผู้ของเรานะครับ อีกตัวหนึ่งผมได้แยกไปแล้วนะครับ พอดีก่อนจะมาถึงบ้าน ร้านปลาเขาใส่ถุงเดียวกันมาครับเขากัดกันนะครับ นี่ครับ วันนี้ปล่อยให้เขาไล่กันสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะได้กระปี้กระเป๋าครับ แล้วก็ หัวเขาจะเด้งๆนะครับ นี่คือปลาคอกเดียวกันนะปลาตู้เดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอถ้าเกิดเราจับแยกเลี้ยงหรือว่าเราจับ อันนี้เขาก็จะได้ หัวเยอะกว่านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ต่างกันอาทิตย์หนึ่งครับ หลังจากมาอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ